สวัสดี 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 มาพบกับผมนะครับ วันนี้เรามากินแกงฟักใส่ไก่กันนะครับ แล้วก็มีไข่หมึก แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดราดนะครับ แบบนี้เลย มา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 พี่น้องมากินกันครับ เดี๋ยวมาลองคำแรกกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร มาเลยครับ โอเคนะ ไปได้เลย รสชาติกลมกล่อมนะครับ แกงทางเหนือนี่คือเขาจะใส่ปลาร้านิดนึงนะ แล้วก็ แกงปลาป่าหน่อยนะครับ ขอย้ำนะครับ แกงปลาป่า ปลาป่านี่ก็คือพวกกระชาย ใส่กระชายแล้วก็ เครื่องเครื่องแกงเขาก็จะแบบละเอียดนะ ทางเหนือนี่เขาก็จะแกงละเอียดนะครับ ฟักอร่อยนะ ฟักแฟง อืม อร่อย สูตรโบราณเลย ใช้ได้เลย <coughs> วันก่อนไปกินข้าวแกงปักใต้มา เสียดายนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเลย พอดีมันแต่ยุ่งๆอยู่เลยไม่ได้ถ่าย อร่อยจนลืมถ่ายเลยคิดดูดิ นะ วันนี้ก็กินอันนี้ไปก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวลองนี่กัน ไข่หมึกซีฟู้ด ได้มีโอกาสไปนาเกลือนะครับ เลยซื้อมา ไข่หมึกซีฟู้ด อือหือ รสชาติดีอ่ะ นี่คือไข่หมึกแท้ๆเลยนะครับ เห็นไหม ไข่หมึกแท้ๆเลย อร่อยว่ะ ดูดน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อย สูตรโบราณ ครับผมวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันใหม่แล้วกัน วันนี้ขอแค่นี้ก่อน จากเมนูนี้เลยนะครับ อ่า แกงฟักไก่นะฮะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้า ผมจะมีเมนูอะไรเด็ดๆให้ทุกคนได้ดูกันก็ ติดตาม อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ